สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเด้อ อ่อมผักขี้เหล็กพี่น้อง
อาหารยามมื้อแลง
อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่ห่างหั่ง แล้วก็ส้มปลา ถ้าเบิ่นเฮ็ด แจ่วปลาแดก สาวหำเฮ็ด อ่อมขี้เหล็กกับฝีมือคุณแม่ มาแซ่บๆ จ้า
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ไข่มดแดง
ผักขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง
แจ่วมะเร็ง
ใส่หอยจูบ
แจ่วมะเร็งคือเก่าพี่น้อง แจ่วมะเร็งคือเก่า
จะเฮ็ดแจ่วมะเร็งที่แจ่วเนี่ย
แจ่วมะเร็ง
แจ่วมะเร็ง ป้า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าโพด
แซ่บได้มะเร็งพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนก็ดี
โอ้ย ที่มันส้มปลาเนาะ
นะ สบายดีพี่น้อง
ส้มปลาคอบ่ได้แม่
กินข้าวนำแม่หมอนเด้อจ้า ส้มปลาค่อ เอฟซีทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ลูกหลานหมดทุกคน
ส้มอยู่หั่น บ่ทันได้เป็นคักปานใดพี่น้อง
เป็นคัก กระเบิ่นเฮ็ดเมื่อคืน
ไข่เป็ดมื้อน่ะ
ไข่ไก่
ไข่มันหน่วยใหญ่อะ
ไข่ไก่ ไข่พันธุ์
อ๋อ นั่นไง ไข่ไก่มันบางใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไข่ไก่พันธุ์
ซ้ำกันกับไข่เป็ด
มาแต่เวียด
อันนี้ได้
ไข่มาแต่เวียดได้ไข่ มาแต่เวียด มาแต่ไทย ไข่อันนี้นะ ไข่ห่างหั่งก็มานึ่งขาย
มันก็บ่ก็คลอดอยู่บ่ไข่
หมดแล้ว เขาเฮ็ดจังนี้มาขาย เอา เออ บ่ล่ะ
แล้วพี่น้อง ต้องยกโป้แล้ว
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าอาบน้ำทำบ่ได้อาบ โอ้
อันนี้ อ่อมผักขี้เหล็กบ้านเฮา <laughs> ใส่ไข่มดแดงแน่หน่อยนึงพี่น้อง
ซื้ออันข้าวต้ม 10,000 กีบ แกงครึ่งหม้อ บ่เป็นไร
พอถือเนาะ
ซื้ออันข้าวต้มนั่นแหละ สบาย มาแกงโลด
เนี่ย นั่นแหละ
นี่กว่าจะไปหา
ก็เพื่อเขาจะได้อยู่แล้วทำยังไงเอ้ย
ก็จะมาต้มเย็นน้ำ
ไปหลอกเก็บตามป่าตามดงพี่น้องเอ้ย มาหรอกมาต้มมาจนจืดเปื่อ
สี่ปั้น สี่ปั้น 10,000 กีบ ไปเห็นเป็นปั้นปั้น
เนาะ คือว่าอยู่ในเมืองผมบ่เคยได้กิน อยากกินแล้วแซ่บแล้ว
ถูกยากแท้
ผู้ลางคนเขาส่งนอกเลย ผักขี้เหล็ก
ส่งนอกแล้วเขาส่ง
แต่ว่าต้องตากแห้ง
เขาเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด เดี๋ยวเขามาลวก ลวกแล้วก็ตากแห้ง แห้งเขามาเข้ากล่องส่งไปเมืองนอก
แบบนั้นเนาะ เฮิงๆ นานๆ ทีเดี๋ยวได้มาเข้าร่วมพาข้าวนำแม่เขาได้
อยู่เตาถ่านมืดมื้อ มื้อนี้ก็สิไปนอนเผาเตาถ่านป่าพุ้นนะ
พุ้นแหละ เป็นคนป่าคนดงนะพี่น้องเอ้ย ว่าไว้นั่นนะ
นอนอยู่ป่า เฮ็ดเตาถ่านอยู่ป่า มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิจก ซื้อกระสอบมาให้อะ ยำกาบหอย
หอยก็เต็มอยู่ในอ้วนในหอยพี่น้องเอ้ย หอยหอยคั่วบ่แม่ ฮะ หรือหอยอันมอนบ่ หอยนองบ่
หอยนอง ตะวันดูดนอง นี่หอยจูบ หอยจี้
จูบหอยให้เด้อพี่น้อง
หอยหลาย
ๆ จูบหอย สิได้แค่เนาะ แบบนี้ฮะ
สงกรานต์ไปบ่
งานบ้าน
เราสิดูดนองอะ เมื่อบ่
ไปเลย
แม่พาเมือ เก็บหอย
เอ้า ไปเนาะ เมืออยู่บ่
เมือนี้ได้สงกรานต์ เราสิดูด เราสิดูดนองอีก มาดินปีใหม่อีก ได้ม่วนน่ะ ปีใหม่สงกรานต์เราก็กินเหล้ากินเบียร์หมู่คู่ลูกฮักลูกแพงแล้วมาหลิ้นในเฮือนแซวๆ แล้วละม่วนแท้บ่วันน่ะ
แน่ ที่เราอยู่เนี่ยก็เหมาะนะ เหมาะสมกับเราเลย แล้วก็มักแบบธรรมชาติแบบนั้น
มักร้องเพลงซ้อมเพลงอยู่เลยนี่
แล้วเราก็ฮักษาได้พร้อม เราฮักษาได้อีก
เอ้ย หน้าแปนมันไม่หันหยา ซ้อมเพลงใส่สงกรานต์เดี๋ยวนี้นะ
ยังบ่วันฮ้องเพลงอยู่บ่
ฮ้องเพลงมีตู้มีไมค์ เฮือนเพิ่นนั่น
บอกให้ว่าจะไปแล้วพี่น้องนะ
<laughs>
ไปแท้ไร
ไปเมือนั่งร้องเพลงเซ้ย เอิ้นก็บ่ได้ยิน พ่อว่ะ คักแท้
เนี่ย มันก็นั่นนะความสุขแม่เอ้ย บางคนเฮาเนาะ จักสิเศร้าไปหยัง สมมุติว่า
เป็นนั่นน่ะดีผู้เฒ่า
มีเงินแน่ซื้อเนาะ
มีความสุขใส่ตัวเอง
ซื้อเอา ตู้เสียง ตู้เสียงลำโพง
ชีวิตพอเพียง พอแล้วซั่นนะ
พอใช้พอจ่าย
อุดมสมบูรณ์นะ เฮ็ดนากินข้าว
เฮานึกแต่ว่าจูบสู่ปีนะ น้องมีปลาสู่ปีบ่แม่
สู่ปี
มาแต่ไสล่ะปลา
ปลาธรรมชาติมากเลย
เสียงจุ่มเฮ้ย พี่น้องเอ้ย
มันมานำนาแซงเด้อ เขาเฮ็ดนาแซงเลยขึ้นมา
เสียงดังแล้วก็ยังอายพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่มี <laughs> บ่ได้ใส่ไม้ บ่ได้จิ้ม จูบเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่จิ้มก็ไม่อยากจิ้มมาเด้
ไหนอิ่มแล้ว
ก็ซื้อมาแล้ว
อิ่มแล้ว ผมยาว แม่ว่าให้ตัดผมเลยเด้อ <laughs> ผมยาวแฮงบ่พี่น้อง
เก็บถ่านแล้วก็ไปตัดผม ยาวไปเป็ดน่ะ ขี่รถลงไป ตัด
ว่าสิไว้ยาวกว่านี้อยู่
บ่ แม่บ่มัก แม่มักคนจงผม โจรนี่
อ่ะ เราก็ให้สะอาดได้ล่ะ
มันสะอาดก็อย่า บ่มัก คนที่สะอาดบ่มัก
โอ้ นั่นน่ะเนาะ
มันบ่สุภาพ ต้องตัดผมสุภาพเรียบร้อย นุ่งเสื้อผ้างามเท่ เบิ่งแล้วมันอาจหูอาจตา ไปเบิ่งก็งาม
ไปแล้วเนาะ
เนาะพี่น้อง แม่หมอนบ่มักแต่คนจงผมยาว ตัดเรียบร้อย หวีป้าย มันเลยเจ้าสู้ใช่ แต่ตัดผมสั้นนะคนมาคือหล่อ ผมยาวมันบ่คือ
เนี่ย
ตัดผมสั้นงาม
คนเฮาไผสิไปคือเก่าเนาะพี่น้อง
เนาะ
คนเฮามันไปคือเก่าบ่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันเฮาก็ต้องเปลี่ยนแบบใหม่ไปเรื่อยๆแหละ
36 ปีละ บ่าวหำ 36 ปีเลยพี่น้อง นางหลา 38 เออ 37 นางหลา 37 ไป
เผ็ดพี่น้องเอ้ย กัดพริก
ย่างลงให้แม่ดู
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย